ยินดีด้วยนะคะ 20-26 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้แน่นอน และนี่น่าจะเป็นพลังงานของคุณ เป็นข่าวดี เป็นเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ โอ้โห ชัยชนะ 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 ต้องบอกเลยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไร มีโอกาสคว้าชัย มีโอกาสได้รับชัยชนะ การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จธุรกิจมีโอกาสเจริญรุ่งเรือง เอาชนะศัตรูคู่แข่งปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลย ถ้าเกิดติดขัดตรงไหนมีโอกาสว่าสัปดาห์นี้จะคล่องตัวได้และได้รับชัยชนะ หากมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ หากมีศัตรูคู่แข่งต้องบอกเลยว่าเขาจะอ่อนแอและแพ้ภัยตัวเองไป หากมีคนคิดร้ายต้องบอกเลยสัปดาห์นี้จะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไป มีโอกาสว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะ คุณจะบรรลุผล คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะแคล้วคลาด อยู่รอดปลอดภัย เป็นสัปดาห์แห่งข่าวดี เป็นสัปดาห์แห่งเรื่องเซอร์ไพรส์ เป็นสัปดาห์แห่งความ สดใสของหัวใจ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะคว้าชัยได้มาครอง ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องของชัยชนะ เป็นเรื่องของความสำเร็จ เป็นเรื่องของสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องบอกเลยฟ้ามีตานะ ทำสิ่งดีๆไว้จะมีคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จทำให้คุณได้รับชัยชนะ หากมีคดีความก็ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะชนะค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ ได้รับความเมตตา แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการจะได้ มีโอกาสสุขสมหวังดังใจ มีโอกาสว่าชีวิตจะได้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามา โชคลาภโอกาสดีๆ ข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในสัปดาห์นี้ ยินดีด้วยนะคะ